ครับสวัสดีครับ ก็มาดูวิธีการทำ ตรายางของบริษัท Master Stamp นะครับผม ก่อนอื่นเราก็ทำแบบจากคอมพิวเตอร์นะครับ แบบต่างๆที่เราจะทำตรายางกันนะฮะ นี่ก็เป็นเครื่องปรินเตอร์เลเซอร์นะครับ ชนิดขาวดำครับผม จะปริ้นละเอียดและคมชัดดีนะฮะ เป็น เอช พี ครับผมที่ผมใช้อยู่นะฮะ ใช้กระดาษไขปริ้นแบบออกมานะครับ ส่วนซอฟต์แวร์นั้นแล้วแต่ทางลูกค้าถนัดครับ ก็สามารถที่จะทำกันออกมาได้นะฮะ แล้วก็ใช้ กระดาษไขเขียนแบบครับ เป็นตัวปริ้นนะฮะ แทนกระดาษ ครับ นี่ก็ปริ้นออกมาแล้วนะครับ เป็นกระดาษไขฮะ วัสดุที่เราปริ้น นะครับ จะได้งานที่คมชัดเหมือนกับ เลเซอร์เลยนะฮะ ตอนนี้คุณติ๊กก็จะ มาแนะนำวิธีนะครับในการทำ นะขั้นตอนแรกก็ มีอุปกรณ์วัสดุต่างๆนะฮะ นี่เป็นด้ามตรายางนะครับ นี่เป็นกระดาษไขที่เราปริ้นเมื่อสักครู่นะฮะ โชว์ดูว่าโอเคคมชัดนะครับ แล้วก็นี่เป็นแผ่นพลาสติกใส นะครับ ไว้ใช้สำหรับทำตรายางโดยเฉพาะ นะครับ มีจำหน่ายที่บริษัท Master Stamp นี่เป็นโฟมนะฮะ นี่เป็นยางของตรายางนะครับ ก็จะมีความหนาที่เจ็ดมิลนะฮะ ตัดไซส์ตามที่ เราต้องการหรือตามที่เราออกแบบไว้นะฮะ ตอนนี้เรากำลังตัดกระดาษไขอยู่นะครับ เพื่อที่จะทำ ตรายางในขั้นตอนต่อไปนะครับผม แล้วก็ตัดแผ่นใสนะครับ ให้ใหญ่กว่ากระดาษไขเล็กน้อย นะฮะ เพื่อจะปิด มิดกระดาษไขนะครับ ครับกระดาษไขกับแผ่นใสเราก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดังนั้นเราจะวางกระดาษไขก่อนนะครับที่เครื่องนะฮะ เปิดฝาขึ้นมานะฮะ วางกระดาษไขลงไปก่อนขั้นตอนแรกนะครับผม ตามด้วยแผ่นใส นะครับทับทับลงไป นะฮะ ขั้นตอนต่อมาก็ใช้โฟมนะครับที่เป็น ยางของตรายางนะครับวางลงไปนะฮะ ให้อยู่ในขอบเขตของตรายางของเรา นะครับ ปิดทับลงไป ดึงคันโยกขึ้นมานะครับผม แค่ครึ่งเดียวก็พอนะฮะไม่ต้องสุดถึงข้างหน้านะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ไฟนะครับของ เอ่อเครื่องตรายาง ทีนี้เนี่ยที่หน้าปัดตัวนี้เนี่ยครับเขาก็จะแสดงตัวเลขขึ้นมานะฮะว่า เราจะใช้ไฟแรงอยู่ที่เท่าไหร่กี่โวลต์นะฮะ ในที่นี้เราจะใช้อยู่ประมาณสามร้อยโวลต์นะฮะเราก็ต้องดูก่อนว่าให้เข็มตัวนี้มาถึงเลขสามร้อยแล้วก็เราก็ทำการแฟลช นะครับ กดไปที่ปุ่มแฟลชนะครับเพื่อให้แสง กระพริบออกมานะฮะกระทบกับแบบที่เป็นตรายางของเรานะครับผม เราสามารถกดปุ่มแฟลชซ้ำ ได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะฮะเพื่อทำการยิงซ้ำแบบถ้าเกิดว่าแบบตรายางของเรานั้น เป็น ไซส์ใหญ่นะครับนี่ครับกดไปแล้วหนึ่งครั้งครับผม ถ้าเล็กๆเราใช้แค่ครั้งเดียวนะฮะแล้วก็เปิดออกมาดูครับ ว่างานโอเคไหมคมชัดไหมอย่างที่ต้องการไหมนะฮะ ทำการแกะ แกะออกหมดเลยครับ แกะออกหมดเลยฮะ ครับ ทีนี้แกะก็ดูฮะว่างานเราคมชัดไหมนะครับผม ครับนี่คมชัดครับผม ครับครับแล้วก็นำไปสู่ขั้นตอนต่อไปคือการจุ่มน้ำหมึก นะครับลงไปบนภาชนะที่เราใส่น้ำหมึกไว้นะฮะรอสัก ประมาณสัก สิบนาทีก็ได้ฮะถ้าให้น้ำหมึก เขาดูดซึมเข้าไปเยอะๆหน่อยก็ดีนะฮะลูกค้าจะใช้ได้นานๆหน่อย นะฮะมาถึงขั้นตอนต่อไปพอน้ำหมึก อมเข้าไปใน แผ่นยางแล้วนะฮะ เราก็ใช้ตะเกียบนะฮะคีบขึ้นมาเพื่อ ไม่ให้เลอะมือเรามากนะฮะแล้วทีนี้เราก็ต้องใช้ กระดาษหรือผ้าก็ได้ฮะ ซับน้ำหมึกครับผม ครับแล้วทีนี้ใช้กาวร้อนนะครับหยอดลงไปที่ กล่องตรายางเพื่อที่จะ ใช้โฟมยางตัวนี้ติดลงไปนะฮะ ไม่ให้เขาหลุดออกมา ครับ ทีนี้เราทำการใส่แผ่นยางลงไปฮะ กาวตราช้างหรือกาว ไวนิลที่ใช้ติดกับไวนิลนะฮะ ใส่ลงไปครับผม ก็จะทำให้โฟมกับ กล่องตลับตัวนี้ติดกันแน่นนะฮะเวลาลูกค้าไปใช้แล้ว ไม่หลุดออกมานะครับ ครับซับหน้าให้สะอาดหน่อยครับเพื่อให้น้ำหมึกออก ที่เลอะๆออกไปได้ดีนะฮะทีนี้เราก็มา test stamp ครับผม ทำการ test ดูว่าโอเค ยางเสมอ เสมอหน้านะครับเสมอหน้ากับแผ่นตรายางแล้วก็คุณภาพออกมาคมชัดส่วนเลอะๆก็จะหายไปนะฮะ test ปั๊มจนกว่าด้านหน้าของยางเนี่ยไม่เลอะนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังมีนิดๆนะฮะเราก็ test stamp ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าที่เลอะๆตามขอบจะหายไปนะครับผม แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ ตอนนี้ก็ เลอะๆก็หายไปนะฮะจะเห็นได้ว่างานคมชัดมากนะครับ ครับทีนี้เราก็ลองมา test stamp ดูครับเลอะๆหายไปหมด อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดสนใจเครื่องทำตรายางของบริษัท Master Stamp ก็สามารถติดต่อ เข้ามากันได้นะฮะตอนนี้เรา มีส่วนลดครับผม